วันนี้ออกมาเดินป่าทุกคนลุงป๊อปเห็นทักใส่เสื้อสีเหมือนกวางเลย เนี่ย แต่งตัวอย่างนี้เลยจ้ะออกมาเดินมาเดินป่า ก็ลุงป๊อปบอกถ้าเป็นหน้าที่เขาล่าสัตว์ล่ากวางเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยิงเอาเด้อเขาบอกนึกว่ากวางเขาบอก มาออกกำลังกายด้วยกันจ้ะทุกคนอากาศดีวันนี้ฝนตกเมื่อเช้ายังชุ่มฉ่ำอยู่เลยจ้ะ มาฟังเสียงธรรมชาติ จ้ะความสุข ความสุขของใครของมันนี่ก็มีสุขดีแล้วจ้ะได้ออกมาเดินอย่างนี้ ออกกำลังกายด้วย อุ้ยมีเห็ดเห็นเห็ดอยู่ข้างทางแต่เขาแก่แล้วนี่ ต้นเห็ดนะเนี่ยเห็นไหมทุกคน น่ะ เห็ดนางรมแต่เขา แก่แล้วจะได้ มาออกกำลังกายก็ไม่ให้เสียเวลาเวลาเราจ้ะ มาออกกำลังกายก็นี่จะแอบมองเห็ดไปด้วยถ้าเจอก็เก็บ มีคนเดินออกกำลังกายด้วยผู้หญิงเห็นไหมเมื่อก่อนเคยมายืนดูปลาตรงเนี้ยเจอปลาตัวใหญ่ใหญ่ สองปีมานี่มองมองไม่เคยเจอเลยจ้ะทุกคน ใช่เขาเอาไปกินหมดแล้วเหรอเนี่ยตรงเนี้ย เขาจะมีปลามาลอยโชว์ตัวให้ดูตัวใหญ่มาก มาปีสองปีนี้ไม่เคยเห็นเลย จ้ะ เห็นไหมฝั่งนู้นเขาตกอ่ะเขาตกปลาอยู่นั่นแหละ สงสัยเขาตกไปกินหมดแล้วเนาะ แต่เขาจะมีที่คนนั่ง พักผ่อน จ้ะมาเดินออกกำลังกายก็นี่จ้ะเป็นพักไม่มีอะไรหรอก คนเยอะแยะ จ้ะดอกไม้ป่าข้างทาง สวยทุกคนธรรมชาติจริงๆอ่ะอันนี้ไม่มีใครปลูกเลยนะเขาเกิดมาเอง สวยสีเหลือง ดอกไม้ป่าทุกคน เสียงน้ำไหลเดินข้างคลองเลยจ้ะทุกคนจะมีเสียงน้ำไหลตลอดแหละ ตรงนี้มันเป็น private แล้วจ้ะทุกคนข้างทางมันจะเป็น private ละ เดินได้แต่ตามทาง ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านใหม่เพิ่งสร้างแล้วหมู่บ้านเนี้ย มาปีแรกยังไม่มีเลย สร้างประมาณปีสองปี ต่อไปต่อดูสิ อุ้ยจ้ะมีคนเดินมาอยู่ ผู้ชาย แต่น้ำมันนอง ตรงนี้น้ำมันท่วมเขตน้ำท่วม กลับกลับกลับ ป่าหญ้าสูงท่วมหัวเลยทุกคนสูงมาก จะถ่ายให้ดูบรรยากาศแถวเมืองที่อยู่ เขาจะมีทางให้คนเดินเยอะจ้ะทุกคนตาม trail ตาม park ตามหมู่บ้าน แล้วแต่ แล้วเมืองที่อยู่ก็ไม่ใช่เมืองอันตรายทุกคนปลอดภัย ไม่ค่อยมีอะไรอาชญากรรม ไม่ค่อยมีพวก crime เท่าไหร่ ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ ถึงไม่ค่อยกลัวไง ถึงมากล้ามาคนเดียว จ้ะ สำนี้แหละจ้ะทุกคน จ้ะสำนี้แหละทุกคน พามาเดินเที่ยว เมืองที่อยู่ ทางเดินที่ออกเดินออกกำลังกายบ่อยๆ ก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะ ขับรถมาประมาณสิบนาที นี่แหละ แล้วก็มาเดินออกมาเดิน เดินในหมู่บ้านมันก็เบื่อจ้ะ <laughs> เดิมๆ เอาบรรยากาศธรรมดามั่ง อุ้ยลูกสาวโทรมา รับลูกสาวกันจ้ะ คลิปนี้ก็ลาแข่งกันแค่นี้เลยจ้ะทุกคน จ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า